สวัสดีครับ วันนี้ก็มีโอกาสติดตั้งจอ แอนดรอยด์ เก้า นิ้วให้กับ hrv นะครับ ซึ่งลูกค้าเลือกเป็นสเปค Octa-Core RAM แปด ROM สองห้าหก เวอร์ชันสิบสาม นะครับ เป็นหน้าจอ ทู เค สอง ซี พี ยู นะครับ ซี พี ยู คู่ หลังจากติดตั้งเสร็จเราจะมาทำการทดสอบระบบนะครับ ให้ใช้งานได้ครบก่อนส่งมอบลูกค้านะครับ ปุ่มพวงมาลัยนะครับ การควบคุมปุ่มพวงมาลัยเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ เลื่อนแท็กเดินหน้านะครับ เลื่อนแท็กเดินหน้าย้อนกลับนะครับ รับสายวางสายต่างๆนะครับ ซอสใช้งานได้ครบทั้งหมดนะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของกล้องถอยหลังนะครับ hrv ทุกรุ่นนะครับ จะมี ระบบกล้องปรับมุม สาม ระดับ แต่ว่าจะไม่มีเส้นโค้งตามองศาพวงมาลัยนะครับ เราเพิ่มกล่องแคนบาสชุดตรงรุ่น ก็ทำให้มีเส้นโค้งเพิ่มเข้ามาพร้อมกับปรับระดับที่จอได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมุมกด มุมไกลนะครับ มุมกว้าง แล้วแต่ความถนัดของลูกค้าใช้งานได้เลยนะครับ พร้อมกันนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของเตือนประตูปิดไม่สนิทนะครับ พร้อมกับฟังก์ชันแอร์ที่แสดงผลมาที่หน้าจอนะครับ จะเห็นว่าอุณหภูมิตรงกันกับด้านล่างนะครับ โหมดเป่าหน้าเป่าเท้าไล่ฝ้า อากาศภายนอกภายในนะครับ เอ ซี Auto ต่างๆนะครับ จะแสดงขึ้นมานะครับ สักพักมันก็จะหายไป เพื่อที่ชัดเจนไม่ต้องคอยก้มดูนะครับ ว่าอุณหภูมิเท่าไหร่แล้วนะครับสำหรับรุ่น สิบแปด ขึ้นมาที่มีฟังก์ชันกล้องข้าง landwatch ก็ยังใช้งานได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกดปลายก้านเพื่อเปิดกล้องดู หรือว่าเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับอลองกดปลายก้านนะครับ เปิดกล้อง ด้านซ้ายนะครับ landwatch นะครับ หรือจะเปิดไฟเลี้ยวนะครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ก็กล้องซ้ายก็ทำงานนะครับ ส่วนรุ่นที่ไม่มีก็จะได้เป็นฟังก์ชันอื่นครบทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องสามระดับ หรือว่าแอร์ประตูต่างๆนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาทดสอบ Google Map นะครับ ความแม่นยำเสถียรในการค้นหาสถานที่นะครับ อันนี้ไม่ว่าจะสั่งพิมพ์เสียงหรือว่าพิมพ์เป็นตัวคีย์บอร์ดก็สามารถ ทำได้ทั้งหมดนะครับ อ่ากดเริ่มนำทางปุ๊บ เจอสถานที่เริ่มนำทางได้เลยนะครับ
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือไปยังซอยซีสิบสองแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยซีสิบสอง
ตัวนี้ หายห่วงอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นภาพเสียงนะครับความเร็วลื่น ทัชสกรีน ทนทนใช้ยาวเลยนะครับ กับแรมแปดตัว อ่า ซี พี ยู คู่นะครับ เดี๋ยวค่อยๆมาทดสอบฟังก์ชันกันนะครับ พร้อมที่สุดนะครับ แล้วถึงจะส่งมอบลูกค้า แยกเล่นสองจอดูนะครับ เอาในส่วนของ YouTube ไว้ทางซ้ายแล้วก็ Google Map ไว้ทางขวานะครับ หรือว่าจะเป็น
มุ่งหน้าทางตะวันตก เฉียงเหนือไปยังซอยซีสิบสองแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยซีสิบสอง
Google Map คู่กับทีวีดิจิตอลออนไลน์นะครับ ขณะใช้งานก็เปิด ไฟเลี้ยวก็ เสียงก็ไม่ตัดนะครับ ภาพมาปกติ ภาพกล้องมาปกติ มาดูในส่วนของค่าเฉลี่ยต่างๆนะครับ ที่เคยอยู่ที่หน้าจอเดิม ไม่ว่าจะเป็นทริป A อัตราสิ้นเปลืองนะครับ ระดับน้ำมันในถัง ค่าเตือนต่างๆนะครับ ก็จะอยู่ในฟังก์ชันนี้นะครับ มาเช็คแผนที่กันนะครับ ท่านใดที่สนใจก็สามารถ inbox สอบถามข้อมูลได้เลยนะครับ คอมเมนต์บางทีมันจะไม่เด้งเตือนนะครับ ก็สอบถามได้ทั้ง ไลน์ หรือว่า inbox ได้เลย